X Series ปี 2018 คันนี้สีเดิมโรงงานทุกจุดจะสวยและเดิมแค่ไหน ตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมน้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็มี isuzu แบรนด์หลักนะครับผมสีเดิมโรงงานทุกจุดที่สำคัญได้สีแดง X Series นะครับผมคันนี้รถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ ผมจะบอกไว้ก่อนว่าคันนี้มีจุดไหนที่ยังไม่ได้เก็บนะครับผมสำหรับคันนี้จะเป็น Isuzu All New D-Max Cab 4 X Series Z นะครับผมปี 2018 ผมเปิดราคา 599,000 บาทนะครับผมนี่ 559,000 บาทจะได้อะไรไปบ้างนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผมจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมมีไฟ daylight ให้แล้วเรียบร้อยมีลายคาดนะครับผม นี่ X Series มีมาแน่นอนนะครับผมชุดสเกิร์ตรอบคันนะ นี่คันนี้รถมาสวยครับผมก็มีไฟตัดหมอกนี่นะมีรอยนะครับผมนี่มีรอยตรงนี้รถเพิ่งมานะเดี๋ยวผมเก็บสีให้นะครับผมนี่คันนี้ นี่มีรอยตรงนี้1จุดนะครับผม มีรอยตรงไหนผมแจ้งลูกค้าหมดนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับผมโลโก้เป็นโลโก้สีแดงนะ X Series โลโก้สีแดง รถอย่างสวยคันนี้ก็ออกได้ทุกอาชีพเหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกร เป็นครูรับราชการและวิสาหกิจนะครับผมล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานนะครับผมนี่ บอกได้คำเดียวว่าซื้อคันนี้ไปคุ้มมากครับผมแล้วก็นี่นะครับผมสเกิร์ตข้างนะ แล้วก็เป็นกุญแจรีโมทมีชุบ เปิดเป็นโครเมียมนะครับผมนี่ตัวนี้มีคิ้วกันศาสตร์ ก็เอาง่ายๆนะครับผมนี่สีที่เป็นรอยก็จะมีตรงนี้ ผมเก็บให้ใหม่นะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นลายคาด X Series ชัดเจนนะครับผมชุดสเกิร์ตข้างหลัง ก็จะมีโลโก้ว่า isuzu D-MAX X Series DDI นะครับผม โอเคครับสำหรับ X Series ก็ เอาง่ายๆก็มันขายของตัวมันเองนะครับผมคือมันสวยอยู่แล้วลูกค้าคนไหนที่กำลังตามหาสีแดงอยู่ห้ามพลาดนะครับผมโอเคครับเรามาถึงภายในแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคันนี้เครื่องอย่างใหม่ อย่างเงียบนะครับผมคันนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเป็นเบาะหนังนะ เครื่องเสียงก็สามารถเล่น CD MP3 FM AM Bluetooth ได้นะครับผม เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ ที่สำคัญไมล์คันนี้นะครับผมรถปี 18 ไมล์เพียง 14,826 กิโลเมตรนะครับผม รถไม่น้อยนะครับผม ภายในเขาก็จะชุด X Series นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับผมนี่ เป็นดำเงาเกียร์ 6 สปีด มีข้างหน้านี่จะเป็นตัดสีแดงนะครับผมก็ทำมาลงตัวมากเลย ก็เป็น X Series X Series ต้องมีแบบนี้ครับ ต้องมีสีแดงตามนะครับผมที่อยู่ข้างในนะ แล้วก็จะมีบางรุ่นเป็นสีดำก็มีครับผมตัวถ้าเป็นสีขาวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวข้างในตัวลายคาดตรงนี้ จะเป็นสีขาวสีดำก็ว่ากันไปครับ แล้วแต่ ก็ภายในก็มีประมาณนี้ครับรถค่อนข้างสวยนะครับผมก็สวยเลยแหละเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันครับ โอเคครับเรามาถึงภายในแล้วนะครับผมคือตอนนี้ผมกำลังสตาร์ทเครื่องอยู่นะนี่ฟังเสียงนะครับผมนี่เครื่องยังเงียบนะ เครื่อง 1.9 ดีเซลนะครับผม4สูบ 16 วาล์ว150 ม้านะคันนี้มีเบรก ABS มาให้แล้วเรียบร้อย คานหน้าเดิมแก้มข้างเดิมเม็ด RQC จากโรงงานเดิมทุกจุดแผ่นเพจมอกอยู่ครบนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าลูกค้าคนไหนที่ได้ไป คุ้มมากครับ และที่สำคัญคันนี้ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทนะครับผมหรือลูกค้าอยากได้เงินกลับบ้านสูงสุดถึง 100,000 บาทนะคันนี้ลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ขับรถอยู่นะครับผมแล้วก็จะมาปิดรายละเอียดคันนี้นะครับผมว่าคันนี้มีอะไรให้บ้างแถมยังไงผ่อนยังไงนะครับผมก็คือตอนนี้รถปี 18 ก็ขับดีมากนะ เดี๋ยวขอ spoil ก่อนนะครับผมคือรถขับดีนิ่ม เงียบมากนะครับผมสำหรับคันนี้จะเป็น Isuzu All New D-Max Cab 4 นะครับผมเป็นเครื่อง 1.9 ตัว Z X Series ปี 2018 นะครับผมเปิดราคา 599,000 บาทนะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 10,600 บาทนะครับผมนี่ก็คือผ่อนยาวๆไปเลยนะครับผมผ่อนแบบนี้ หรือลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากได้โปรเงินคืนทุน 100,000 บาทนะครับผมก็สามารถติดต่อหาผมได้นะ ก่อนจากกันไปผมก็ จะแถมให้นะผม 1 ประกันภัยบนท้องถนนผมแถมให้เลย 1 ปี 2 warranty เครื่องเกียร์ 3 ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะครับผม 4 บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นยางแบนน้ำมันหมดแบตหมดผมมีบริการรถสไลด์ออนทั่วประเทศไทยครับ 5 ทำสัญญาฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 062-024-9590 น้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ทิ้งท้ายอีกอย่างนะครับผมรถขับโคตรดีนะครับผมคือเงียบมากพวงมาลัย multifunction กดรับสายโทรเข้าโทรออกผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับผมจะรีวิวคันไหนต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ <laughs>